สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากเราได้ดื่มด่ำกับโมเมนต์ความเป็นสุภาพบุรุษที่สุดในโลกของเซียวจ้านที่ช่วยเก็บชายกระโปรงให้หยางจื่อขณะเดินไปรับรางวัล King และ Queen ในงานเวยป๋อที่ผ่านมานะคะ วันนี้แอดมินมีโมเมนต์หนึ่งที่น่ารักและละมุนไม่แพ้กันมาฝากค่ะในขณะที่เซียวจ้านและหยางจื่อเดินมารับรางวัลเซียวจ้านซึ่งเดินมาถึงก่อนก็หยิบรางวัลให้หยางจื่อช่างเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะ และโมเมนต์ที่แอดว่าละมุนสุดๆนั่นก็คือตอนที่เซียวจ้านและหยางจื่อร่วมกันวาดภาพแอบเห็นว่ามีสบตากันนิดนึงด้วยนะหรือว่าเป็นมุมกล้องอันนี้แอดไม่มั่นใจนักนะคะแต่ภาพที่ทั้งคู่วาดออกมานั้นเซียวจ้านได้วาดภาพพระอาทิตย์ส่วนหยางจื่อได้วาดออกมาเป็นภาพพระจันทร์นะคะคือช่างเป็นอะไรที่สอดคล้องกันมากๆเลยอะเรามาดูความหมายของภาพพระจันทร์ของหยางจื่อก่อนนะคะ หยางจื่อกล่าวว่าการที่ฉันวาดภาพพระจันทร์ออกมานั้นเป็นเพราะฉันคิดว่าพระจันทร์จะสามารถช่วยรักษาผู้คนและฉันหวังว่าผลงานการแสดงที่ฉันตั้งใจทำออกมามากๆจะสามารถสร้างพลังให้แก่ทุกคนที่ได้เห็นผลงานของฉันโอ้โหช่างเป็นความหมายที่ดีมากๆเลยนะคะ เรามาฟังความหมายของภาพวาดพระอาทิตย์ของเซียวจ้านกันบ้างนะคะเซียวจ้านกล่าวว่าผมวาดภาพพระอาทิตย์ครับผมหวังว่าทุกคนจะเป็นดั่งพระอาทิตย์เติบโตและหันเข้าหาพระอาทิตย์สร้างชีวิตที่ดีโดยการพยายามอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อมอบพลังให้ตัวเองและยังสามารถส่งต่อพลังให้คนรอบข้างอีกด้วยครับ พอแอดได้ฟังความหมายของเซียวจ้านแล้วถึงกับน้ำตาจะไหลนะทุกคนยิ่งแอดนึกถึงข้อความที่เซียวจ้านได้โพสต์ไปก่อนหน้านี้ถึงเรื่องเหตุการณ์เมื่อ1 ปีที่ผ่านมาที่ไม่ค่อยจะราบรื่นนักแอดมินยิ่งน้ำตาจะไหลอะจริงๆ แต่พอมาเห็นความหมายภาพวาดพระอาทิตย์ของเซียวจ้านแล้วทำให้รู้สึกว่าเซียวจ้านเป็นบุคคลที่มีพลังบวกมากๆเลยค่ะและพลังบวกของเซียวจ้านเนี่ยยังสามารถส่งผ่านมาให้คนรอบข้างและคนที่ชื่นชอบเขาได้จริงๆสำหรับวันนี้แอดขอลาไปกับโมเมนต์ของพี่จ้านน้องจื่อกับโมเมนต์สุดละมุนของพระอาทิตย์พระจันทร์นะคะสำหรับคลิปนี้แอดขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ